ออกมาจากสถานีรถไฟนะก็จะมีพี่ๆบริการอยู่ตรงนี้นะ มีทั้งรถไฟรถมอเตอร์ไซค์นี่จะมีรถตุ๊กๆหัวกบของขึ้นชื่อที่ตรังเลยรถไฟตุ๊กๆหัวกบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เค เอฟ ซี แล้วตอนเย็นตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดิน อันนี้ตำรวจชุมชนย่านการค้านี่ดูรถติดรถน่ารักมากเลยเป็นแบบตุ๊กๆขนาดมินิหรือว่าจะเช่ารถตู้รถมอเตอร์ไซค์ก็มีนะตรงนั้น กนกวันทัวร์ แล้วนี่ก็เป็นโรงแรมโรงแรมเก่าแก่ศรีตรังคืนหนึ่งแปดร้อยแต่ว่ามันแพงอ่ะขยับไปตรงนั้นโรงแรมใหม่หน่อยก็จะหกร้อยกว่าบาทแต่เราพักข้างในเข้าไปอีกข้างในก็มีโรงแรมอีกเยอะนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมเมือง สถานีรถไฟตรังนะคะมีบรรยากาศทุกคนกำลังจะไปกันตังเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีลงไปกันตังเหมือนกันเขาบอกว่าไม่มีที่เที่ยวเยอะมากๆ สถานีก็จะเป็นเหมือนของทั่วไปนะก็จะมีขนส่งสินค้ามีมินิหมูมินิมาร์ทตรงนี้ แต่ว่าวันนี้คนเยอะเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ทุกคนก็จะนั่งรถไฟไปเที่ยวกันตังกัน มีห้องน้ำให้เข้า นี่นี่สถานีสถานีไม่ได้ใหญ่มากมีร้านค้านิดหน่อย นี่มีห้องน้ำคนละสามบาทอาบน้ำสิบบาท
กรุงเทพอภิวัฒน์ to กันตัง
ใช่ปี
Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number one. Thank you.
เราอยู่ที่สถานีตรังนะทุกคน เรากำลังจะไปชุมพร ค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าสถานีสถานีของขายไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบสถานีเล็กๆที่ทุกคนมาแค่เปลี่ยนเครื่อง เนี่ยมันจะไม่ไม่มีอะไรขายมีอยู่เจ้าเดียว
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ตรัง เป็นขบวนรถเร็ว